ต้องทองแล้วแหละแต่จะได้ไหม ลึกมากใช่รอบนี้ลึกมาก ทุกคน มาคำขานชื่ออายาโตะกันดีกว่า อายาโตะอายาโตะเดี๋ยวพี่อายาโตะพี่อายาโตะ อายาโตะ อายาโตะนะ ตั้งระบนมาตรฐานดูแหละ อายาโตะอายาโตะต้องมาแล้วอายาโตะพี่อายาโตะอายาโตะ หนูจะหลับตานะ <laughs> เดี๋ยวเปิดดูพร้อมทุกคนเลย อายาโตะไหมอายาโตะปะทุกคนอายาโตะปะบอกโทรุทีว่าได้ C2 หรือเปล่า โทรุจะลืมตาแล้วนะ1 2 3อายาโตะครับรับชานมไข่มุกสักแก้วไหมครับ รับชานมใส่มุกสักแก้วไหม อย่าหลุดเลทเลยนะหลุดทุกตัวเลยเนี่ย ท่าอะไรอ่ะ โอ้ยใจเต้นว่ะ
Oh shit. Here we go again.
อี <laughs> ทำไมเยอะแยะจีน ไม่ โอ้ยหัวร้อนเลย เมียว เหงา ว้า